สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการเกมซ่าหกห้าห้าเช่นเคยครับผม ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญคนเดิมคือ
หนูนางค่ะ
ตอนนี้เราจะมาแข่งมินิเกมครับผม มินิเกมสร้างครับผม โดยจะมี เอ่อ คนกำหนดหัวข้อคือน้องของผมเองครับผม วันนี้เราจะมาสร้างอะไรครับ
ตึก
ตึกครับผม
ตึกปะ
ตึกครับผม มามาเป็นดนตรีครับผม
อืม แล้วตึกมันตึก
มันมีสิบตอนนะ
สิบชั้น
เจ็ด เอ้ย
สิบชั้น
หก
กี่ชั้นก็ได้ กี่ชั้นก็ได้
สี่ สี่สี่นะ
อะไรอะขี้เหรอ
สี่ สี่ ร้อยครั้งเลยไปถึงบนฟ้าเลยเหรอ
อ่าฮะ เออ เดี๋ยว ถ้าใครชนะนี่ทำอะไรดีๆครับผม
ใครชนะนี่
ให้ให้คนแพ้
ถ้าใครชนะนี่ให้ง่ายๆ
ให้ให้ให้คนแพ้ร้องเพลง
ใช่
โบได้ทุกปิดเลยอะ
ให้ใครชนะให้
ร้องเพลง
ทำง่ายๆ
แล้วก็พากย์เสียงตุ๊ดทั้งคลิป
ใครแพ้ให้พับเสียงซูดกับร้องเพลงแต่
ใคร
คนที่ชนะให้ทำที่ง่ายๆนะน้องเก่งนะ
ก็คือให้
บ้าน
ให้
บ้าน
ไม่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 
ให้ลูก
คือถ้าคลิปนี้ถูกกดไลค์เกินยี่สิบ
โอ้โหสองคนยังไม่ถึงเลยมั้ง
ถูกกดไลค์คือเกินยี่สิบคลิปต่อไปจะเปิดหน้าทำครับ
อย่าพึ่งเลย เขาอยากเห็นหน้าหรือเปล่าเออ
คือเปิดหน้าทำนี่ไม่เป็นอะไรที่อายมากอ่ะ เคยทำอยู่ครั้งหนึ่ง
เล่นเกมไหม
พี่กีบทำอย่างเร็วอะ
พี่ก็อันว่าของพี่หนูสวยกว่านะ
พี่เกมบอกอ้าวสวยน้อง
ไหนดูหน่อยของพี่เกม
ไม่ไม่ไม่พากเสียงตุ๊ดนะ เดี๋ยวมันจะเสื่อมสาย
โอ้พี่เกมอ่ะอันเนี้ยโคตรสวย
ไม่ ไม่ มันไม่ได้เสื่อมเสียหรอก
สวย
พี่เกมนั่นแหละเสื่อมตั้งนานแล้ว
ถ้ามี
จะสร้างกี่ตึกเนี่ย
ถ้ามีเสียงเด็กรบกวนเสียงพัดลม หรือพูดดังเกินไปเร็วเกินไปก็ต้องกราบขออภัยมาณ ที่นี้ด้วยครับ อื้อหือ
ก็
สร้างยากจริงๆเลยเชียว
ยากไหม
ทำไม
อะไรฉัน โหใคร
คลิปนี้เอาแค่สิบนาทีพอครับผม
ใครอ๋อพี่เกม
วันหนึ่งช่องนี้จะลงคลิปประมาณสัก
เกมอยู่ใกล้มากเลยนะเกม
หนึ่งถึงสามคลิปครับผม ไม่แน่อาจจะวันละหนึ่งอาจจะวันละสอง
ห้องเนี่ย
แล้วแต่อารมณ์ครับผม
ตึกไง
ตึกสร้างจะอีเลย
อืม เขาจะให้สร้างไงอะ
จะสร้างจะได้เหรอ
อืม
อ่าจังหวะนี้ก็ มั่วแม่งสร้างมั่ว
ม่วงเหมือนกัน
โอ้โหพี่เกม
เออ
อยากสร้างเรืออีกอะ
ช่างเลย
ใคร
ตกแต่งนะ
ใคร ใครแพ้มีกฎทำอะไรดีครับผมแบบที่ไม่เสื่อมเสีย
เสียงตุ๊ด
เออคนแพ้ทำอะไรดี ฮะ
เออ
แล้วจะไม่ให้พากย์เสียงตุ๊ดแล้วจะให้ทำอะไรอะเต้นเหรอ คนดูเขาก็ไม่เห็นดิ
แต่
อ่า
เห็นดิก็หยุดงั้นไง
มั่ว
ทำไงดี
ในโทรศัพท์ยังเห็นได้ไงล่ะ
ทำไงดีคิดก่อนใครที่แพ้ จะต้อง
กินน้ำเป๊ปซี่ผสมเหล้า ไม่เสื่อมเสียไง
เออ
ไอ้มันท้องเสียอะไรไงเออ
ดูนะครับ
เออ
คอยจะติดก่อน เข้าใจนะ
มันไม่เกี่ยวกับเสร็จก่อนเสร็จหลังเว้ย
เออเหมือนเหมือนใครกับความความความ
สวย
ถูกต้อง
ใช่พี่สวยขอบคุณ
เออโอเค
ใช่พี่สมัครสวย
เยอะกว่า
เออ
ของพี่เกมนี่ใหญ่มากเลยพี่เกม โอ้โห
ใครแพ้จะต้อง
กินขี้
ทำไมดีวะคิดไม่ออก
ปิ๊งปิ๊งนี่เลยฮะ เนี่ย
แล้วเขาจะเห็นไหมล่ะเก่ง
เออ
อุ้ยทำไมตก ฝนตก ยังไงต้องการบ้าน
อันเล่นอะไร
ยังไงบ้านก็น่า
ฮะอันนี้เป็นเสียงกันดิ
เออ
เออคิดเงียบ
คน คนที่แพ้ต้องไม่มีบทลงโทษแล้วกันจบ
แพ้ก็คือแพ้
คิดไม่ออก
ก็คือ ก็คืออะไรดิ ที่ทำผม
เออฮะ
และถ้าคุณชนะอ่ะ
อืม โอเค
งั้น เดี๋ยวมาเจอใหม่ตอนที่
สร้างเสร็จแล้วก็ตัดสิน
โอเคครับผมเจอกันใหม่ เอาละครับตอนนี้เราก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ของผม อันนี้เดี๋ยวผมจะให้น้องผมตัดสินครับผมว่าใครจะชนะ ใครจะชนะ
เรื่อง
หนูนางหนูนางชนะ หนูนางชนะครับผม นางเอ้ยเก่งว่าอันไหนของใครชนะ ตอนนี้
อันนี้ขอสั่ง
ของนาง นี่ของพี่ ตรงนี้เขาใช้ความคิดอยู่ครับผม
หนามาก
ฮะ
หนามาก
ของใครอะ
เนี่ย
ของนี้ อ้าวพี่ชนะดิทั้งนั้นอ่ะ
อ้าว ก็ตอนแรกหนูชนะ
ก็สองคนเลย
ไอ้เก่ง ป้า อ่ะแล้วเรามีเสมอ
อ่ะอันอันว่าของใครชนะ
ที่หนูนาง
ก็เสมอกันเลยฮะ
เออไอ้เก่งก็บอกพี่ เสมอรอบนี้เสมองั้นขอจากลาเพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ตอง ต่อไปจะทำห้องเนี่ย
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม
ไม่
เอิ่ม สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ
อุ้ยที่ขาด